3 2 1สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ กับคุณหนึ่ง reaction กันนะครับ ในช่วง reaction กันเนาะ ก็นะทุกคนขอเพลงมานะเรื่อยๆ <laughs> เยอะมากๆนะครับ แทบจะ reaction ไม่ทันอย่างที่ รีวิวบอกทุกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคิวเพลงนี้นะครับ เพลงของ อะไรนะพิมรี่พายนะน่าจะเรียกชื่อถูกนะ เพลงชื่อเบิ้ลเบิ้ล นะไม่เคยฟังเลย นะเคยฟังเพลงจากกันไปนะ ที่เป็นเพลงฮิตของเวียดนามอ่ะแล้วก็มา cover อีกครั้งหนึ่งเป็นแนวไทยผู้หญิงร้องโอ้โห คนดูเยอะมากๆเลยนะครับคนดูเยอะมากๆวันนี้ก็จะมาเพลงที่สองของพิมรี่พายหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะโหเห็นชื่อภาษาอังกฤษเยอะมากเลยนะ โอ้แต่มีบูมบูมมี เนี่ยแคทเอ็ก MP อะไรโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ โอเคเราไม่ให้พูดเยอะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามา reaction กันเลยกับเพลงนี้เพลงเบิ้ลนะครับ แล้วว่าเพลงจะ น่าฟังและก็สนุกขนาดไหนนะครับ ผมว่าพิมรี่พายเนี่ย น่าจะ คือว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ โอเค ไปฟังกันพร้อมกันนะครับ พร้อม ไปครับ โอ้โหดนตรีตึงตึงตึงเลยนะโอ้โหยกล้อด้วย โอ้โหเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลนะ
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้
โอ้โห เฮีย โอ้สนุกสนุก
พิมพ์รีบิชพิมพ์รีแบดเรียกกูพิมพ์รีแม่
โอ้โห
นั่งอยู่บนแคร่เสกมาดีอยู่ในแอร์เบิ้ล
สากลเลยแล้วเนี่ย
baby เบิ้ลอย่า I'm turn baby turn ลูกกูแม่ค้าแต่กูเดิน baby เดินวิวกูแซงมึงทุกคนเพราะกูเบิ้ล baby เบิ้ลไลฟ์กูของจริงเห็นแต่เงิน baby เงิน
โอ้วิวกูแซง แน่นอนอยู่แล้ว
I'm a queen I'm a boss มึงสิเอาแมนบอ money I have a lot money I have a lot
เฮ้ย เมนบอลมีภาษาอีสานด้วย
ปาเล็กฟิลิปก็ทีละสองทีละสองหลุยวิตทองก็ทีละสองค่ะทีละสองรถที่ขับก็คันละสีคันละสีช่วยเหลือมนุษย์อีกวันละแสนค่ะวันละแสนน่ะอยากจะใช้เงินบอกอีพิมพ์เลยค่ะพี่ขาของเต็มโกดังเดี๋ยวเสกให้แบบจินนี่จ๋าเงินกูหาเองเดี๋ยวแจกเองจากคุณพี่จะไม่ต้องสอนสารแหน่เดี๋ยวกูตบติดข้าฝา
ไม่ธรรมดาฮะ วันละแสนเลย เซ็กซี่มาก โอ้โห เบิ้ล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  ไม่สูสุดยอดมาก อ๋อมี featuring หนึ่งคนแล้วฮะคนนี้ แรปเปอร์
กูว่าเฮียมิอ่ะแรปแบบซูเปอร์แมนกับไอ้มดแดงดับเบิลวีอ่ะแล้วพวกกูไม่สนว่ามึงกี่ซีซีแล้วเมียมึงจะสวยกว่าเมียกูอีกกี่ซีซีมากันอยู่ในบ้านกูก็เป็นจีจีในแค่อยากออกคลิปมากระซิบ MP
โอ้โหแม่นมาก
จดเขียนรามบนกระดาษ
โอ้โหมีอีกคนหนึ่งนะฮะ featuring สองคนแล้วนะครับ
double C งานดีตีคู่แบบ double D D W E U K Gram M C เป็น D กุชชี่ double F double G double S J M S J K ไปได้หมดคนมันรวยช่วยไม่ได้ ขอโทษที
โอ้ สามคนผู้หญิงอีกด้วยนะ
เงินเข้ามาไหลขึ้น นับจนแทบจะไม่ไหว
ไม่ใช่ร้องคนเดียวนะ featuring เยอะสามคนแล้วเนี่ยรวมพิพายสี่คนนะ แต่ละคนเสียงดีมาก
ให้ฟรีทำดีให้
เบิ้ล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  ดูว่าจะมีอีก featuring อีกไหม เหมือนเบิ้ลอ่ะ นี่ปฏิฮีโร่
ทีละสอง
โอ้โห
สาวบอกกูยังมีกว่า double cheeseburger murder murder bread double กันเหมือนจอห์นวู double team กูกันมาแต่กูก็หนึ่งในตอง
นี่คือทีมพิริพายเลยนะชวนพิริพายมาออกอัลบั้มร้องเพลงนะเนี่ย
หอบเงินเข้าในแบงค์แล้วกูก็บอสอยู่ข้างในแก๊งมึงไม่มีสิทธิ์สงสัยในแชมป์บอทแคชบอกได้แค่หนึ่งในแรงว่ะ
มองไปตรงนู้นที่2 3 4มองหาที่
โอ้อีกคนนี้จำได้ที่ดัง TikTok ที่ไป cover เพลงคำพูดต่างๆอ่ะ อย่าแซวหน้าหน้าหนูเนี่ย เก่งมากเก่งมาก
Come on catch me if you can
โอ้5 คนแล้วนะ เบิ้ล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  นี่ค่ะนี่โชว์ โอ้โห สุดยอดครับ ตอนท้ายฮะ เบิ้ล สุดยอดฮะโอ้พิมรี่พายบอกแล้วว่าเขาว่าจัดเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะฮะเพลงนี้ นะฮะโอ้เพิ่งฟังนะฮะเคยเห็นอยู่นะฮะผ่านๆใน YouTube ของคนหนึ่งนะแต่คนหนึ่งไม่ดูไม่ค่อยได้ดูนะครับส่วนมากก็ดูคลิปสนุกสนานมากกว่านะครับวันนี้มาฟังเพลงที่ทุกคนขอมาเน้นย้ำมากเลยว่าครูลืมแล้วไม่ reaction เพลงนี้วันนี้มีโอกาสได้ reaction แล้วนะครับก็อาจจะช้าหน่อยนะครับก็รอปล่อยตามเวลา <laughs> ตาม reaction นะฮะแล้วปล่อยต่อๆกันมันก็ติดกันเกินไปเนาะนะครับก็โอเควันนี้ก็เลย reaction มาให้ ฟังและชมด้วยกันแล้วนะครับว่าสนุกมากนะครับเพลงนี้นะครับมันดีนะครับมีหลายคนด้วยนะครับใครที่ไม่เคยฟังก็ ไป พิมพ์ชื่อแล้วฟังอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะชอบชอบชอบนะเยี่ยมมากเลยคนเรามันจะเก่งเก่งสุดๆนะเก่งทุกอย่างเลยนะครับ นะโอเคนะโอ้ชอบชอบอย่าลืมนะคอมเมนต์มาบอกด้วยกันนะอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำเข้ามา <laughs> เราก็จะได้ reaction พร้อมๆกันนะกับคุณหนึ่งที่เพลงไหนที่ไม่ได้ดูก็ มา reaction พร้อมๆกันนะสนุกมากเลยนะครับชอบมากที่ทุกคนขอ เพลงมาให้คุณหนึ่ง reaction กันนะครับนะแต่ชอบคนนี้พิมรี่พายนะคือหนึ่งร้องเพลงเก่งขายของเก่งบริจาคช่วยเหลือคนดีมากๆเลยนะครับชอบชอบชอบมากเลยนะครับ แต่คนติดตามไป4 ล้านแล้วนะครับแต่พิมรี่พายเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถ้าขึ้นวันหลักล้านเนี่ยคือยูทูบเบอร์ที่เก่งๆทั้งนั้น นะครับ โอเควันนี้ก็ reaction เพลงประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็เจอกัน reaction EP ต่อไปนะครับอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหน อย่าลืมแนะนำเพลงเข้ามาแล้วกันสำหรับวันนี้เพลงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับจะถึง 50,000 sub แล้วนะฮะสัญญาว่าจะทำเสื้อแล้วนะฮะก็ตอนนี้กำลังเริ่มจะออกแบบนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับแล้วเจอกัน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ